อันยองชาว TikTok วันนี้มานำเสนอเป็น sound card เสียงไลฟ์สดค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ ขายดีที่สุดณจุดๆนี้เลยค่ะนะ เป็นรุ่น DJ20 ค่ะ สีชมพูค่ะกำลังมาแรงมากๆเลยค่ะนะ ตอบโจทย์สายแบบไลฟ์สดแล้วก็ VJ หรือว่าชาว creator นะคะ ที่แบบกำลังหาเป็น sound card เสียงดีๆ สักเครื่อง แล้วก็ไมค์ดีๆ สักตัวนะคะตัวนี้เลยแนะนำเลยค่ะ ชุดนี้คืองบน้อยคือซื้อได้ก็ค่ะนะ ราคาไม่ถึง 3,000แล้วก็ค่ะนะประมาณ 2,000 นิดๆก็ค่ะนะ เป็นเซ็ตพร้อมไมค์ BM 800 เป็นไมค์ 48 โวลต์ค่ะ ตัวนี้เลย พร้อมสาย mini XLR ค่ะ เพราะว่าตัว DJ 20 รองรับไมค์ 48 โวลต์ค่ะ ไมค์จะมีความชัดเจนของเสียงมากๆ มีความคมชัด มีความหนักแน่นของเสียงขังนะ ของเสียวะของเสียงมากๆค่ะก็ค่ะบอกเลยนะ ตอบโจทย์สาย VJ สาย creator แน่นอนค่ะ เพราะตัวนี้ค่ะ มีแบบฟังก์ชันอัดเสียง Sound Effect เพิ่มได้ค่ะลูกค้านะ เพิ่มได้ถึง 3 เสียงลูกค้าบอกเลยนะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสาย creator แบบนะมีความ create ลูกค้าบอกเลยนะ เพิ่มสีสันในไลฟ์สดลูกค้านะตอบโจทย์แน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นสายคาราโอเกะด้วยเพราะว่าตัวนี้นะคะ มีระบบร้องคีย์ sound อิเล็กทรอนิกส์ค่ะตัวนี้เลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test เพิ่มสีสันในไลฟ์สดเวลาร้องคาราโอเกะลูกค้านะตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะด้วยคุณภาพเสียงที่ดีมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะราคา rate นี้คือแบบปังที่สุดแล้ว คือรุ่นที่ดีที่สุดแล้วค่ะลูกค้านะ จริง ๆ ค่ะแม่ค้าไม่ได้โกหกแน่นอนค่ะ สนใจ comment ทักแชทหรือกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ แม่ค้าสอนต่อทุกกรณีค่ะลูกค้านะ บริการหลังการขายแน่นอนค่ะลูกค้าอัดเสียง sound effect เพิ่มได้ลองไปฟังเสียงเอฟเฟกต์นะที่แม่ค้าอัดนะคะนะ
JP3 Shop Channel Live สถานีเพลงและการช้อปปิ้งยินดีต้อนรับ Welcome to JP3 Channel.
เราสามารถ create ได้ค่ะว่าเราจะอัดเป็นอะไรบ้าง เป็นเสียงเพลงก็ได้ เป็นเพลงท่อนฮุกแบบกำลังฮิตๆอยู่ตอนนี้เลยว่าค่ะนะตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะลูกค้านะ แล้วก็สายร้องคาราโอเกะตัวนี้มีฟังก์ชันเสียงเอ็กโคตัวนี้ค่ะ เห็นไหมเสียงมีความก้องและมีความกังวาน และมีความชัดเจนของเสียงลูกค้าบอกเลยจริงๆ ร้องเพลงชัดเจน เพราะแน่นอนค่ะ
นี้มันเกินทนแล้ววันนี้
นะคะ และมีฟังก์ชันตัดเสียงต้นฉบับด้วย
นี่จะเป็น
ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ สายร้องคาราโอเกะไลฟ์สด หรือสาย VJ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะทุกครั้งนะ ราคาไม่แรงเลย ราคางบน้อยก็ซื้อได้ ได้ไมค์ได้เครื่อง ครบจบณที่เดียว แล้วก็สามารถซื้อหูฟังเพิ่มได้ค่ะทุกครั้งนะ สนใจหมวกก็ซื้อได้นะ ครบเซ็ตแน่นอนค่ะ สีชมพู อย่าลืมนะคะ ลองกดตรงที่ก้าก่อนได้เลยค่ะ
เธอจะบอก
แล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าขานะ มีฟังก์ชัน DJ ด้วยเวลาเสียงเปิดเพลงไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยใช่ไหมคะ สามารถตัดเสียงเพลงเวลาพูดได้อัตโนมัติค่ะลูกค้าขา
เมื่อมัน
เห็นไหมลูกค้าขาเสียงเพลงจะลดใช่ไหม อ่ะ นี่เสียงเพลงไม่ลดแล้วลดมากๆเลยลูกค้าขานะ อย่าลืมนะคะนะ DJ 20 ค่ะ ตัวดังที่สุดใน TikTok เลยค่ะ ตอนนี้นะ จุดๆนี้ลูกค้านะ อย่าลืมนะคะนะ เป็นครีเอเตอร์เราต้องมีอุปกรณ์ดีๆไลฟ์สดค่ะ บ๊ายบาย อ๋อลืมไปมีแบตในตัวด้วย 2,400 มิลลิแอมป์สามารถไลฟ์สดนอกสถานที่ได้ค่ะ แบตอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะลูกค้าค่ะ ประกอบง่ายมาก ๆ เลยค่ะนะ มีโทรศัพท์ไว้อัดคลิป หรือว่าไลฟ์สดหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีอีกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไว้เปิดเพลงค่ะ สามารถเปิดเพลงโดยการต่อบลูทูธได้ ตัวนี้รองรับบลูทูธ 5.3 ค่ะ ไม่รีเลย์แน่นอนแม่ค้าการันตีค่ะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ บ๊ายบาย